สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 7:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการถวายภัตตาหารเช้าซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถวายแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ เป็นพระพิธีธรรม8รูปจากวัดบวรนิเวศวิหารและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ โอกาสนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลและหม่อมเจ้าหญิงศรีสว่างวงยุคลทรงร่วมในการนี้ด้วย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ราชสกุลคณะองคมนตรีคณะรัฐบาลคณะบุคคลส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพภายหลังพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ100วันสามารถดาวน์โหลดตัวอย่างหนังสือการขอเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th วันนี้เวลา 13:53 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารชายชนสวนหลวงร.9 ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิสวนหลวงร.9 ประจำปี 2568 มีการสรุปผลและพิจารณาด้านต่างๆอาทิสรุปผลการดำเนินงานคณะกรรมการบริหารสวนหลวงร.9 ประจำปี 2568 การมอบอาคารให้กับกรุงเทพมหานคร การปรับปรุงและซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้าง การจัดทำภูมิสถาปัตยกรรมเรือนเฟิร์นและกล้วยไม้ รวมทั้งการปรับปรุงหอรัชมงคล จากนั้นประทับรถไฟฟ้าเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรกิจกรรมงานพันไม้งามอารามสวนหลวงร.9 ประจำปี 2568 ณ หอพฤกษศาสตร์ อาทิ นิทรรศการเรื่องเฟิร์นและกล้วยไม้ ให้ความรู้เกี่ยวกับชนิด โครงสร้าง การอนุรักษ์เฟิร์นและกล้วยไม้ ซุ้มจากโครงการต่างๆของมูลนิธิชัยพัฒนาเช่น โครงการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสระบุรี และโครงการผลิตพันธุ์ไม้ผลพระราชทานบ้านชวดบัวจังหวัดนครนายก ผลิตภัณฑ์และเครื่องสำอางจากน้ำมันเมล็ดคาเมเลีย นมแพะสามี กล้วยตากน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่อง และมะนาวพันธุ์ตาฮิติจากโครงการพัฒนาที่ดิน มูลนิธิชัยพัฒนาบ้านเกาะคูจังหวัดพิษณุโลก ผลไม้แปรรูปจากโครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านดอยก้อมจังหวัดลำพูน ขนมและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์จังหวัดสมุทรสงคราม และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงใหม่ ต่อจากนั้นประทับรถไฟฟ้าเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารถกลพระเกียรติทอดพระเนตรนิทรรศการมหัศจรรย์ไม้เมืองหนาวทิวลิปบานที่สวนหลวงร.9 ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน นิทรรศการ Save the Bee Save the World ของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นอกจากนี้ภายในงานยังมี 6 โซนพิเศษที่น่าสนใจ ซึ่งภาครัฐและเอกชนตั้งใจเนรมิตพื้นที่ให้เต็มไปด้วยเรื่องเล่าจากธรรมชาติและแรงบันดาลใจอาทิ สวนเทศกาลฤดูหนาวของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.สวนอเมซอนของบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน ทั้งนี้งานพันไม้งามอารามสวนหลวงร.9 ในปีนี้ มูลนิธิสวนหลวงร.9 จัดขึ้นร่วมกับกรุงเทพมหานคร กฟผ.และภาคีเครือข่าย ระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคมนี้ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปสวนหลวงร.9 เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 60 พรรษา เมื่อปี 2530 และพระราชทานสวนหลวงร.9 ให้เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ เสมือนเป็นปอดของกรุงเทพมหานคร และเป็นแหล่งศึกษาทางพฤกษศาสตร์แก่ประชาชน วันนี้เวลา 17:53 นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ในการนี้ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ซึ่งโรงเรียนน้อมนำหลักการโครงการ To be Number One มาเป็นแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ส่งผลให้สมาชิกโดดเด่นในด้านการเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกและมีผลการดำเนินงานอยู่ในกลุ่มระดับเงินปีที่ 1 มีกิจกรรมเด่นคือการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในรูปแบบพี่สอนน้องเพื่อนช่วยเพื่อน กิจกรรมการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพและต้านยาเสพติดเช่นดนตรีกีฬานันทนาการศิลปะทักษะอาชีพและส่งตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเป็นประจำสำหรับศูนย์เพื่อนใจมีอาสาสมัครประจำศูนย์ 30 คนยึดหลัก 3 ส คือส่งเสริมสร้างสรรค์และสร้างสุข กิจกรรมภายในศูนย์เพื่อนใจให้คำปรึกษาพัฒนา EQ และด้านทักษะอาชีพศิลปะสร้างสรรค์พัฒนาทักษะด้าน Coding AI เช่นการพัฒนาระบบเฝ้าระวังและการจัดการภัยคุกคามป่าไม้ด้วยปัญญาประดิษฐ์ ผลิตภัณฑ์จากแร่เหล็กน้ำพีและการนำเอาสารเพคตินในเปลือกทุเรียนหลงลับแลที่ให้ความข้นหนืดมาแปรรูปเป็นส่วนผสมของขนมดอกลำเจียกและแยมรสผลไม้ต่างๆ ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเพื่อสมทบโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One แล้วพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุตรดิตถ์เฝ้า พระราชทานกำลังใจให้สมาชิกที่มีความตั้งใจจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดให้มีความเข้มแข็งในจิตใจมุ่งมั่นไม่กลับไปกระทำความผิดซ้ำเมื่อออกมาสู่สังคมให้มีกำลังใจเดินไปข้างหน้าทำความฝันของตนเองให้สำเร็จ และพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกจากสถานศึกษาในจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ขอพระราชทานคำแนะนำเกี่ยวกับปัญหาต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม
เดือนแล้วหนูก็ไปอยู่กับกลุ่มของเขาหนูโดนจับไปเป็นเวลา ดังนั้นหนูทนไม่ได้ จึง
จากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นจังหวัด To be Number One ระดับเพชรปีที่ 2 ในปี 2568 มีอำเภอทองแสงขันชุมชนบ้านห้วยบง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์วิทยาลัยสารพัดช่างอุตรดิตถ์อยู่ในเกณฑ์ดีเด่นระดับประเทศ วันนี้เวลา 16 นาฬิกาพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปทรงเปิดงานดวงแก้วแห่งพระมงกุฎเกล้ามูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาร่วมกับโครงการ Night at the Museum Festival 2025 จัดขึ้นณวังรื่นฤดีสุขุมวิท 38 จนถึงวันที่ 14 ธันวาคมนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในอภิลักขิตสมัย 100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีกรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดาและเพื่อเชิญชวนร่วมบริจาคสมทบทุนการก่อสร้างอาคารหอพักสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษและนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ณโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในงานจัดนิทรรศการหอมพระเดชทรงยศแสดงวัตถุทรงคุณค่าอาทิพระแท่นประสูติที่พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีบรรทมและมีพระประสูติการสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดาณพระที่นั่งเทพสถานพิราชในหมู่พระมหามณเฑียรพระบรมมหาราชวังเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2468 ซึ่งเป็นโบราณวัตถุที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรมศิลปากรดูแล การจัดแสดงเครื่องใช้ในพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ของทูลพระขวัญที่สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าพระราชทานตลอดจนของทูลพระขวัญที่ข้าราชการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในพระราชพิธีสมโภชเดือน นิทรรศการหอมพระคุณการุณณสนามหลังพระตำหนักเสนอเรื่องราวพระกรณียกิจและพระคุณูปการของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดาและพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีที่ทรงสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนพร้อมทั้งร้านจำหน่ายหนังสือเย็นเกล้าเหมือนร่มโพธิ์ทองของที่ระลึกประกอบนิทรรศการผลิตภัณฑ์รื่นฤดีและร้านค้าองค์กรในพระอุปถัมภ์ นิทรรศการทุกสถานเสด็จไปรถยนต์พระที่นั่งที่เคยประทับสำหรับการเสด็จไปทรงประกอบพระกรณียกิจและเยี่ยมราษฎรทั่วประเทศ ผู้สนใจลงทะเบียนและติดตามรายละเอียดงานดวงแก้วแห่งพระมงกุฎเกล้าได้ที่เพจมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา วันนี้เวลา 18:46 นาทีหม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง เพลงเรื่องนางหงส์มี5บทเพลงได้แก่เพลงพราหมณ์เก็บหัวแหวนเพลงสาวสอดแหวนเพลงกระบอกทองเพลงคู่แมลงวันทองและเพลงแมลงวันทอง สำหรับการเรียกชื่อเพลงของสำนักการสังคีตกรมศิลปากรจะเรียกชื่อเพลงตามที่ปรากฏในโน้ตเพลงที่มาจากการจดบันทึกเพลงไทยเป็นโน้ตสากลระหว่างปี 2479 ถึง 2483 เนื่องจากการบรรเลงเพลงเรื่องนางหงส์มีประเภทของเพลงจำกัดแต่มีรูปแบบของการผูกเรื่องต่างกันทำให้ต้องใช้ระบบของการเล่นแบบไม่ซ้ำกันในการนำเสนอ ก่อนหน้านั้นเวลา 10:48 นาทีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นประธานบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการถวายภัตตาหารเพล ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถวายแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ เวลา 17 นาฬิกาองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นพระพิธีธรรมจากวัดจักรวรรดิราชาวาสและวัดสระเกศ ในโอกาสนี้ผู้แทนราชสกุลมหาสาขาต่างๆรวมถึงผู้แทนหน่วยงานภาครัฐร่วมในการพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพด้วย วันนี้เวลา 13:48 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายองค์อาจวงศ์ประยูรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำนักเรียนนักศึกษาและผู้แทนสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานปีการศึกษา 2567 จำนวน 328 คนเข้ารับรางวัลณศาลาดุสิดาลัยศูนย์จิตรลดาซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการมาปีนี้เป็นปีที่ 31 แบ่งรางวัลออกเป็น 2 ประเภทคือรางวัลประเภทนักเรียนนักศึกษาและรางวัลประเภทสถานศึกษา รางวัลประเภทนักเรียนนักศึกษาประกอบด้วยระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลายประกาศนียบัตรวิชาชีพประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงการศึกษาวิชาชีพและอุดมศึกษา โดยคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาที่มีความประพฤติดีมีผลการเรียนดีเด่นจากสถานศึกษาทุกระดับทั่วประเทศ ในปีนี้มีนักเรียนนักศึกษาที่ได้รับรางวัล 202 คนส่วนสถานศึกษาที่ได้รับรางวัล 126 แห่งและสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานติดต่อกัน 3 ครั้งภายใน 10 ปีจำนวน 13 แห่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษพระราชทานพวงมาลาและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแก่กำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ที่บ้านเลขที่ 100 หมู่ที่ 11 อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัชวาลเบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบเอกสัตวัฒน์สุจริตกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2568
2 3ครับ1 2 3
ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพจ่าสิบเอกสัตวัฒน์สุจริตกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาและตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านเลขที่ 100 หมู่ที่ 11 ในโอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในการพระราชทานน้ำหลวงและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วย ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางหน้าหีบศพนางสาวสมจิตสุกรีราษฎรที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2568 ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านหนองเงินน้อยจังหวัดอุบลราชธานี ในโอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของนางสาวสมจิตราษฎรที่เสียชีวิต ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในการพระราชทานน้ำหลวงและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วยยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวราษฎรที่เสียชีวิตอย่างหาที่สุดมิได้ ที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีรับมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิจากผู้มีจิตศรัทธาจำนวน2รายได้แก่บริษัทนีโอคอร์ปอเรทจำกัดมหาชนมอบผลิตภัณฑ์ของใช้ในครัวเรือนเพื่อนำไปช่วยเหลือฟื้นฟูแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้ มูลนิธิมิตซูบิชิอิเล็กทริกไทยและกลุ่มบริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทริกจำนวน9บริษัทมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสนับสนุนการฟื้นฟูแก่ผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้ ทั้งนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จะนำเงินโดยเสด็จพระราชกุศลที่ได้รับไปดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของผู้มีจิตศรัทธาการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในระยะฟื้นฟูมอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้เสียชีวิตและมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์หากในครอบครัวผู้เสียชีวิตมีบุตรที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนเพื่อให้สามารถสร้างอนาคตของตนเองและเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหน่วยแพทย์พระราชทานให้บริการตรวจสุขภาพพร้อมมอบแว่นสายตาและกระเป๋ายาพระราชทาน 400 ชุดแก่ประชาชนตำบลบางปรากฏอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกที่วัดประสิทธิเวชเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ และถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี วันนี้มีผู้เข้าตรวจ 456 รายกลุ่มโรคที่พบมากได้แก่ระบบจักษุระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อและระบบประสาทมีผู้ป่วยส่งต่อ 15 ราย พร้อมกันนี้ได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงและผู้สูงอายุ 3 รายพร้อมพูดคุยให้กำลังใจต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณล้นพ้น ตลอดวันนี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลประชาชนและชาวต่างชาติเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิประชาชนจากจังหวัดเชียงใหม่ตรังตราดตากและยะลาเจ้ากรมการทหารสื่อสารคณะผู้บังคับบัญชาและสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมการทหารสื่อสารคณะครูและนักเรียนโรงเรียนราชินีโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยกองพันส่งกำลังและบริการที่ 21 กองบัญชาการช่วยรบที่ 1 จังหวัดชลบุรี พระนักเรียนจากโรงเรียนนายเรือซึ่งอุปสมบทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและคณะผู้บริหารโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย สำนักพระราชวังแจ้งว่าวันที่ 12 ถึง 13 ธันวาคม 2568 มีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวาน 50 วันจึงแจ้งปรับเวลาวันที่ 12 ธันวาคม 2568 เปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 12 นาฬิกาและเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 12 นาฬิกาปิดจุดคัดกรองในอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลานเวลา 11 นาฬิกา วันที่ 13 ธันวาคม 2568 เปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีและเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึงเวลา 21 นาฬิกาปิดจุดคัดกรองในอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลานเวลา 20 นาฬิกา สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 5 ธันวาคม 2568 และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคม 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
นายก